สวัสดียามมื้อเช้าครับพี่น้อง มาพบกับช่องเกษตรทอตอ เกษตรทอตอก็อยู่อำเภอหนองบัวระเวจังหวัดชัยภูมิเนาะครับพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนาะครับพี่น้อง มื้อนี้เกษตรทอตอ มาเฮ็ดคลิป ขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่ติดตาม ทางช่อง YouTube ครบ ห้าพัน คนพอดีเนาะครับ ห้าพัน คนพอดีเนาะสำหรับช่องเกษตรทอตอของผมนะครับพี่น้อง มื้อนี้ผมก็เลยมาอัดคลิปเพื่อขอบคุณพี่น้องเนาะ ที่ติดตามชมคลิปผมนะครับพี่น้องติดตามชมคลิปผมมาตลอดเนาะ จังใดก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะครับ มื้อนี้ก็พาพี่น้องมา ย่างเบิ่งแปลงมันอีกแปลงหนึงเนาะครับพี่น้องอีกแปลงหนึง ของ ของพี่น้องผมเองเนาะครับพี่น้องของพี่น้องผมเอง แปลงนี้เพิ่นปรุงดินด้วยขี้ไก่แกบเนาะครับพี่น้อง ขี้ไก่แกบแล้วก็ แล้วก็ ฉีดน้ำหมัก น้ำหมักขี้หมูเนาะครับน้ำหมักขี้หมูแล้วก็ปุ๋ยหมักปลาเนาะครับตามสูตรของผมเลยครับเนี่ย แปลงนี้ครับ ที่ผมแนะนำให้เพิ่นใส่เนาะครับพี่น้องให้เพิ่นใส่เนาะ อันนี้เพิ่นฉีดไปไปหกเจ็ดเที่ยนี่แหละครับเพิ่นจำบ่ได้เนาะฉีดไปประมาณหกเจ็ดเที่ย แล้ววันนี้เพิ่นใส่ขี้ไก่แกบครั้งแรกเนาะครับพี่น้อง ครั้งแรกแล้ววันนี้เพิ่นปลูกระยะระยะมันทีโพดครับระยะต้นมันทีโพด พี่น้องสังเกตเบิ่ง เนี่ยครับ ระยะต้นนะครับมันทีโพดแล้วมันเฮ็ดให้ ต้นมันนะครับมันจะล่มครับเนี่ยครับมันจะล่ม ลักษณะแบบที่ที่บ่ดีบันไดครับที่บ่ดีบันไดทั้งคุณ เกิดอาการล่มมาแล้วนะครับ เพราะว่ามันทีโพดครับทีโพดมันจะบ่ได้หัวบันไดเนาะครับ มันจะได้หัวบ่เต็มที่เนาะ ส่วนสายพันธุ์ในแปลงนี้นะครับสายพันธุ์ในแปลงนี้เนาะ จะมีปนกันทั้งเกษตรศาสตร์ แขกดำ แล้วก็ห้วยบงนะครับ ปนปนกันอยู่ในนี่นะครับ มันมีหลายสายพันธุ์เนาะครับพี่น้องหลายสายพันธุ์เนาะ ส่วนที่หมองนี้ก็เป็นที่ถมไม้นะครับที่ถมไม้ ก็ถือว่าเป็นที่ที่ไม้นะครับพี่น้องที่ไม้ เขาจะบ่ควรที่ปลูกที่ที่ขนาดนี้นะครับระยะที่โพด ถ้าเป็นที่ไม้นะครับผมแนะนำเลย ถ้าเขารู้สภาพดินแล้วว่าดินมัน มันมีอินทรีย์วัตถุหลายนะครับให้ขยับให้ขยับระยะ ห่างของต้นออกอีกนะครับพี่น้อง ระยะ ความห่างของต้นออกอีก ซ้ำนี่ก็ถือว่าประมาณเมตรหนึ่งนะครับเนี่ยเมตรหนึ่งนี่ก็ยัง ยังเบิ่งที่อยู่สำหรับสภาพดินยังดีอยู่นะครับสภาพดินมันดีเนาะ อันทั้งนี้มันก็ขึ้นอยู่กับสภาพดินของเฮานำครับ อันนี้เพิ่น เพิ่นปรุงดินดีแล้วบัดนี้เพิ่นปลูกแบบวิธีเก่าๆนะครับ เพิ่นปลูกแบบที่เลย ถือว่าที่สำหรับผมนะครับ เนี่ย มันจะทำให้มันล่มนะครับ เบื้องหุ่นนะครับ ล่มแล้วนี้ละนาดเลยหุ่นนะครับ พอล่มแล้วลักษณะของหัวกะ ที่จะเลื่อนเติบโตได้บ่เต็มที่นะครับพี่น้อง ถ้ามันได้ล่มแล้ว หัวมันกะที่บ่สม่ำเสมอ แล้วก็ใหญ่บ่บ่บ่ทอกันเนาะ ความใหญ่ความขนาดอันของหัวมันนะครับ มันที่ขนาดติดบ่ทอกันเลย แต่ว่าลักษณะทรงต้นของของเพิ่นต้นมันเนี่ยครับ ถือว่าผ่านอยู่ครับ ลักษณะลำต้นแล้วก็ทรงทรงต้นเนาะผ่าน แต่ขาดอย่างเดียวก็คือระยะการปลูกครับ ระยะการปลูก เพราะว่าแปลงนี้เพิ่นก็มาปรึกษาผมอยู่เนาะว่า บำรุงดินจังใดฉีดจังใดเนาะครับพี่น้องบำรุงจังใดฉีดจังใดผมก็แนะนำไปว่า เจ้าก็ห้องพื้นด้วยขี้ไก่แกบไปก่อนเนาะครับ เอาง่ายๆแบบว่า บ้านเขาหาซื้อได้ประมาณเนี่ยครับ หาซื้อได้เนาะ เนี่ยต้นมันนี่ติมมุ้งไปเลยครับหญ้าจะบ่มีเลยครับ เพราะว่าดินเพิ่นสมบูรณ์ครับ ดินแปลงนี้เพิ่นสมบูรณ์เนาะ แปลงนี้เพิ่นสมบูรณ์ แต่ว่าระยะการปลูกน่ะมัน มันบ่ได้ตามที่ผมบอกไปเนาะครับ เพิ่นย่านมันมันมันห่างโพดเพิ่นก็เลยหยับมาที่อีก มันก็เลยก็ เป็นสภาพแบบนี้ครับ มันจะ ล่มจังซี่เลยครับ เป็นเคี้ยล่มเลย แต่ว่าผมบอกเพิ่นฉีดตามสูตรของผมเพิ่นก็ฉีด ฉีดเป็นประจำครับ เพิ่นมาฉีดเป็นประจำเนาะ มันก็เลยได้ผลผลิตประมาณนี้แหละครับ มันผลออกมาก็เป็นประมาณนี้เนาะ ถ้าเฮ็ด ตัดต้นพันธุ์ขายนี่ ได้หลายแท้ครับคุณนะ เพราะว่าการแตกกิ่งแตกแตกแนงของเขาเนี่ยหลายครับ เบื้องลักษณะลำต้นนะครับ การแตกกิ่งแตกแนงนี่ ถือว่า ดีครับ ถือว่าดีเนาะ ตัดพันธุ์ไปขยายได้อีกเยอะครับ ได้อีกเยอะ จังใดก็ ขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับ ที่ติดตามชมคลิปผมเนาะ ทั้งใน Facebook Facebook เพจเกษตรท้อต่อนะครับ เพจ Facebook เกษตรท้อต่อ แล้วก็ ช่อง YouTube เกษตรท้อต่อครับ ช่อง YouTube ก็ซื้อช่องว่าเกษตรท้อต่อคือกันเนาะครับพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นวันดีๆครับ ที่ ยอด Subscribe หรือว่ายอดผู้ติดตามของผมนั่นครบ ห้าพัน คนพอดีเนาะ ผมก็เลยมาอัดคลิป เพื่อขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามชมคลิปผมมาตลอดเนาะครับ ติดตามชมคลิปผมมาตลอด จังใดก็ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็ ขอ ไปอาบน้ำเพื่อจะไปทำงาน ต่อไปก่อนนะครับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณครับ